เท่าไหร่แล้วเป็นสาวนิ่งแล้วเกือบจะนิ่งแล้วปีนี้ ดูเสียงลุง นางน่ารักมากจ้าใช่ใช่ มาที่สกลนั่นแหละปีนั้นน่ะตอนที่มาแล้วไอ้ อะไรอ่ะ โอ้ย มานะ นั่นแหละที่พี่เจ้านางไปดูน้องก็ยังเด็กอยู่เนาะ ช่วงนั้นก็ ที่มานะเขามาไอ มาออดิชั่นนะ มาที่สกลนี่แหละ ได้เห็นตั้งแต่ตอนนู้นได้ตัวจริงนะได้เห็นตั้งแต่ตอนนู้น ตอนที่น้องยังไม่มานั่นก็อีกตอนหนึ่ง มันนานแล้วอะ แล้วคราวนี้พอตอน หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้เห็นตัวจริงอีกแล้ว แต่ดูแบบในคลิปในอะไรนี่เนาะ ดูในช็อต ไม่ใช่ว่าไม่ดูเลยนะเข้าไปดูอยู่ <laughs> เวลาน้องแบบ sound check เข้าไปดูอยู่ก็เลยบอกว่าเออเป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วเริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่งเริ่มรู้ว่า จะต้องไปยังไงแล้วนะดูน้องว่า น้องจะเป็นผู้นำยังไงแล้วนะดูตามที่น้อง ยืนเนาะ ยืนดูแบบ แดนเซอร์ซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นางคงจะแบบว่าเออต่อไปนางต้องเป็นผู้นำแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย หน้าฟีดทุกฟีดใช่ใช่ ได้เห็นตัวจริงแต่คราวนู้นแหละ แล้วก็ไม่ได้เห็นอีกเลยแต่ก่อนเนาะตอนเริ่มต้นนะเนาะจึงว่าโอ้ย ร้องไห้จนลุงว่าเป็นบ้านะ ที่ตอนนางมาเนาะได้เห็นนางมาตั้งแต่เข้ามาออดิชั่นกับแม่นะ จะดูเปรียบเทียบมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเห็นแล้วน้ำตาไหลแบบ ไม่รู้ไปอินอะไรกับนางก็ไม่รู้นะแต่พูดถึงแล้วนางก็ไม่ใช่ว่าจะให้เราอินกับนางนะแต่เราก็ไปอิน <laughs> ลุงบอกเธอเป็นอะไร ดูหมอลำแล้วร้องไห้มาลุงว่านะ มันออกมาแบบอัตโนมัติเด้ เนี่ยพอมาตอนปีนี้เนี่ยเห็นน้องโตขึ้นแล้วน่ะก็ไม่เท่าไหร่ละ เหมือนกับ นางผ่านอะไรมาแล้วนางจะเก่งแล้วไง คล้ายๆแบบว่าเวลาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนางแล้วนางเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนแบบโอ้ย ดูทีไรก็น้ำตาไหลทุกที <laughs> เป็นไหมเป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันไหมจริงเหรอ <laughs> เป็นเหมือนกันกับพี่เจ้านางไหม ร้องไห้กับหมอลำ ร้องไห้กับหมอลำก็เป็นเลย ตอนนี้ยิ่งสวยใช่ใช่ เห็นแล้วแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นสาวแล้ว ออร่าจับแล้ว กอดกอดเด้อเจ๊ง้อ เนี่ยได้เวลาแล้วเด้พี่เจ้านางจะปิดไมค์แล้วเด้ <laughs> จะปิดไมค์ไปพักผ่อนเจ๊ง้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สู้กันต่อ พี่นางก็จะตั้งไว้นี่แหละจ้ะ ตั้งไว้เก็บชั่วโมง เก็บชั่วโมงไปวันละเล็กละหน่อย โอเคเจ๊งอขอบคุณมากนะที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีเด้อหรือว่าไป ให้กำลังใจเพื่อนก็ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆมีลมบนอยู่มีลมบนวันนี้มีลมบนอยู่ตั้ง6ท่านเลย มีตั้ง6ท่านเลยนะวันนี้นะ มีเยอะอยู่ ตั้ง6ท่านเลยวันนี้ ลมบน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่แวะมาให้เนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดไลค์กด Subscribe ให้เนาะ เป็นกำลังใจ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินทางปลอดภัยเด้อเจ๊เงาะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย